สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ จะมาบอกเล่าประสบการณ์ ก็คือว่ามีน้องๆหลายๆคนเนี่ยถามมาว่าพี่ตอบคะทำไงให้แบบขาวขึ้น ซึ่งพี่ตอบก็ลองมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งกิน ทา ขัดตัว ฉีดผิว ใช่แต่ว่า มีอีกวิธีหนึ่งค่ะที่ ได้ผลจริงๆ ก็คือลองมาแล้ว7วัน ซึ่ง ตอนได้มีโอกาสเจอกับแคตตี้ใช่ไหมคะ แล้วแคตตี้เขาก็บอกเคล็ดลับความขาวว่าเขาเนี่ยแบบว่าทำไงให้ขาวขึ้น ซึ่งก็คือเขาทาน Gluta Lush ของ Baby Kiss นะคะ แล้วก็ตอบก็ได้มาลอง เดี๋ยวจะเอาให้ดู เป็นตัวนี้นะคะ Gluta Lush นะคะ 1 กล่องก็จะมีอยู่ 30 เม็ด แล้วมันก็จะเป็นแผง แบบนี้นะ ตอบกินได้ 7 วัน ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าให้ทานคู่กับวิตามินซีใช่ปะได้มาทานไอตัว Gluta Lush อีก 7 วัน มันก็เหมือนกับผิวมันขาวขึ้นนะคะ ผิวแบบขาวขึ้นแล้วก็รอยคล้ำใต้ตาเนี่ย ที่จากที่ต๊อบเคยเป็นคนตาลึกนะ ก็เหมือนกับจะจางลง รอยพับตาม เขาเรียกว่าอะไร ข้อศอก หัวเข่า อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบสีแบบจางลง เดี๋ยวจะให้ดูแขนนะ แขนอันนี้คือไม่ได้ทาครีมนะคะ ไม่ได้ทาครีมเลย นะ แล้วก็เพราะว่าใส่เสื้อแขนยาว ก็เลยแบบไม่รู้จะทาไปทำไมอะเนาะ ใช่ ก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย